ริเวณแยกกำแพงเพชรนะครับยัง
กำลังเลย
โดยน้ำนั้นมาอยู่ที่คลองบางซื่อนะครับและถ้าเกิดว่าน้ำล้นนะครับก็จะไหลข้ามไปยังเขตพญาไทแต่เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนั้นต่างเร่งระบายน้ำเพื่อนำน้ำไปลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับทำให้ประชาชนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของคลองนะครับรู้สึกว่าคลายความวิตกกังวลครับ สถานการณ์น้ำแยกกำแพงเพชรนะครับสูงกว่า30 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ห้ามรถเล็กวิ่งผ่านไปยังห้าแยกลาดพร้าวทำให้รถนั้นต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางกำแพงเพชรและถนน
ขี้ไหม แม่ไม่เอาเข้า
ว่าในเขาดอก
พระราม 5
แต่
แต่ว่าซอยหาซอยหยังก็มีน้ำจักหน่อยแน่ละ
คลองบางซื่อเพื่อสังเกต
รีบมาลงเร็วๆ
โล่งใจเมื่อน้ำ
เออเขาวางสั่นละ
ไปยังแยกสะพานควาย
แต่ว่ามันก็สิมีซึมนิดหน่อยเขาวางสั่นละก็ดีอยู่
ถ้าพ่อปิดจบเปิดแอร์เลย
หมอบอกว่าเอาแตงโมใส่ตู้เย็นหน่อย
เดี๋ยวดิ
จะบอกอย่าฟัง
รู้สึกโล่งใจไหมคะ
เยี่ยมข่อยกับน้ำพากันไอ้เรือเรือบานตากัน ท่วมบันไดสองคันแล้วก็บ้านซื้อกับเขาแล้ว บ้านซื้อก็ท่วมแล้ว
ส่วนบริเวณหน้าตลาดนัดสวนจตุจักรระดับน้ำยังท่วมสูงในเส้นทางถนนพหลโยธินแต่ในเส้นทางถนนกำแพงเพชรรถยังสัญจรผ่านไปมาได้เนื่องจากปริมาณน้ำยังไหลบ่าลงไปไม่ถึงและยังมี
ไปหาแมงไปอยู่กับบ้านดี แม่ทำ
ซื้อรองเท้าบูทแล้ว
ปัญหาเรื่องการจราจรนะครับเนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่
ใส่รองเท้าบูทอยู่
ใครใส่หมีวะเนี่ย
ประชาชนจะเดินทางไปสถานีขนส่งหมอชิดใหม่และทางเลี่ยงที่จะ
อยากรู้จริงๆเลย
เออโอ้ย
มุ่งหน้าไปยังจังหวัดนนทบุรีประกอบกับในวันนี้เป็นวันทำงาน
เนี่ย พ่อเด็
พ่อจะไปทำอย่างนั้นทำไมเรา
ทำให้มีประชาชนและรถจำนวนมากมาใช้เส้นทางดังกล่าว
เออ มื้อนี้ก็โทรหายายอยู่ยายว่า
พ่อรู้อยู่ว่าวิธีทำทำยังไงไม่ทำให้เสียเลย
ว่า
คุณปีระคุณเกวรินครับหลังจากที่ทีมข่าวของสำนักข่าวไทยเราปักหลักอยู่ที่บริเวณคลองบางซื่อจะพบว่าระดับน้ำในคลองนะครับตั้งแต่
ปู่ยิ้มเลย ปู่ไม่ต้องดึงลงมา
โอ้ยเขายังไม่
ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ
ให้อากิให้แม่
เดี๋ยว
5
นะ
มันทับม่าน
เซนติเมตรครับ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมันยับหมด
กลับมาติดตามข่าวภาคค่ำช่วงที่ 2 ในเวลา
ต้องซื้อ
20 นาฬิกานะคะ ช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กดเปิดยังไง
มันจะได้ไวๆหน่อยเดี๋ยวดึงจะดึงกัน
ไม่ยากอะไรหรอก
มึงอยากจะเลิกใช่ไหมกูจะได้ไปได้กูไม่ว่าจะด่าโคตรแม่แม่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
โคตรแม่ มาเนี่ย
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เที่ยวเป็นไหนล่ะสบาย หนาวบ่ล่ะ ไปเยี่ยมน้องหินไป เพิ่นว่าเพิ่นบอกฟังอยู่เพิ่นว่าลุงโยก็จะมาไม่เห็นมาเลยสั่นเพิ่นว่า
สนับสนุนโดยกาแฟฟรุตเลน ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
แล้วพี่เอาเฮ็ดไหนล่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ9มิลลิเมตร
เฮ็ดไหนล่ะ แล้วมีแนวเฮ็ดบ่ล่ะไอ้รถพักของไม่พวก
เป็น
สวัสดีค่ะ เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟเช่นเคยนะคะ กับรายการ 9 มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะในหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ ก็กำลังประสบปัญหาอุทกภัยกันอย่างมากนะคะ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะมีสภาพจิตใจที่หดหู่และสิ้นหวังแต่ยังไงค่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะฮึดสู้กันอีกครั้งค่ะ
ทีมงานอาจารย์มาใส่ส้มตำกินเลย
นะคะสามัคคีไว้ค่ะถึงจะน้ำจะสูงแค่ไหนก็แพ้น้ำใจของคนไทยทุกคนค่ะ
ตัวสกัดแรกในวันนี้นะคะ จะพาไปดูความอลังการของขบวนเรือสร้างสรรค์ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งงานนี้เขาบอกว่าเป็นประเพณีที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดด้วยละค่ะ
ที่สำคัญนะคะงานนี้ค่ะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ แห่งเดียวในประเทศไทยค่ะขบวนเรือและบรรยากาศงานจะคึกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เน่ก็อยู่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ และที่สำคัญก็คืออำเภอบางพลีนั่นเองนะคะ ที่บอกในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือว่ามีงานประเพณีรับบัวนะคะ แต่ว่ายังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมคือในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีเกี่ยวกับเรื่องของการแห่เรือนะคะ เป็นการประกวดเรือ
พอดีพี่ก้อยเขาโทรมาเขาบอกว่ายาพี่ชายยาซ่อมรถอยู่แม่ริมใช่เปล่าพอดีน้องชายพี่เขาไปซ่อมรถแถวแม่ริมเขาเล่าให้ฟังว่า ช่างเขาบอกว่าเขามีญาติสถานีรถไฟ
แบบนี้มาแสดงว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือแน่นอน
ทำสวยจังเลย
ที่เห็นนี่นะคะก็มีหลากหลายความคิดสร้างสรรค์ทั้งประเภท
กระทง ดูกระทงเมือง
แถมยังมี
ลาว
การประชันกันอีกด้วย
ที่ราชสีมา
มอสผ้าอะไรนะ
กระทงใหญ่ที่สุดในโลก
มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ80พรรษาเราจัดได้ยิ่งใหญ่ครับกิจกรรมเรามีอย่างมากมายกิจกรรมเน้นแสดงความจงรักภักดีต่อท่านพระองค์ท่านครับผม
ปีนี้เป็นยังไงคะ
ก็ปีนี้แต่ละลำเรือนั้นสวยงามมาก มีความวิจิตรพิสดารแล้วก็คะแนนเรียกว่าไม่ห่างไกลเท่าไหร่คงไม่เป็นความหนักใจของคณะกรรมการหรอกครับ เพราะว่าก็ เห็นภาพต่างๆมาตลอดทุกหลาย ๆ ปีนะครับ
แต่ละลำนะคะก็ขนทีเด็ดงัดไม้ตายมาสู้กันแบบไม่มีใครยอมใครเลย
นี่เหรอ เคาะเขานะ ป่าแล้วนะอย่าให้มานะ
ทีละเลิกค่ะมาประชันกันแบบไม่ยอมกันเลยนะคะอลังการสมการรอคอยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนตกสเก็ตช็อตต่อไปนะคะมาดามทุสโซยังต้องอายพี่กิฟต์เพราะว่ามีรูปปั้นนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะ ถ้าใครได้เห็นเนี่ยขนลุกแน่ๆ
เห็นด้วยค่ะน้องปุ๋ยเป็นรูปปั้นแม่ชีขำนะคะ วัดถ้ำเขาจีนค่ะ เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆโดยเฉพาะเรื่องหอลูกค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนสเก็ตวันนี้นะคะแมงมุมอยู่ที่วัดถ้ำเขาจีนตำบลทองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะแมงมุมจะไปไล่ความแปลกของรูปปั้นค่ะเห็นเขาบอกว่าชื่อว่ารูปปั้นแม่ชี
มีไฟป่ะปุ๋ยเนี่ย
จะแปลกนะคะแต่ก็
มีไฟใช่ไหม
ไหนนะคะ ตามแมงมุมไปเลยค่ะ
ป่านี่ก็ป่าเนี่ยป่าแล้ว
เรานอนกลางคืนยุงก็จะมาตอมหมู
แล้วตีรถตัวเองทำไมอะ
รูปปั้นเก่าแก่อยู่ที่วัดถ้ำเขา โดยมีสองรูปปั้นด้วยกันนะคะรูปแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงอุ้มลูกอีกรูปหนึ่งนะคะเป็นแก่ๆถือไม้เท้าห่มสบาย
รอบแถวบ้านนี่แหละบ้านหนูก็ปิดเกาะ จ้ะเวลาออกไปทำงานก็ฝ่าน้ำไปหน่อย อืม
เหมือนคนมากๆเลยชาวบ้านแถวนี้นะคะเขามีความเชื่อว่า
ก็เหม็นเหมือนกันน่ะ น้ำมันเน่า
หากใครมาขอลูกขอโชคขอลาภเนี่ยก็จะสมหวังดังใจปรารถนาด้วย
เอ่อถ้ารอบนอกบ้านถนนนอกอะนะถนนใหญ่ที่ผ่านไปกมน่ะ
ก็แกอยู่มา ก็มาคุยกันสนทนาตามมัน มีนั่นปลามาให้มาสนทนาตามมันพอเสร็จแล้วก็จากนั้นก็ตอนพระแกไปบวชที่วัดทุ่งฟ้านี่
แต่ว่ามันเป็นถนนฝั่งหนูอะนะก็ประมาณตะตุ่ม แต่ถ้าถนนหน้าบ้านประตูสีฟ้าน่ะก็
รูปนี้
แล้วใครเป็นคนปั้นนะคะ
ประมาณ ก้นกบเราอะหัวเข่าก้นกบอะเออ
เด่น เด่นเด่น
รูปปั้นสองรูปนี้นะคะเป็นฝีมือเณรน้อยค่ะ
คุณพ่อเมืองแพไปหมดเลยอะ
โดยขออุป
แล้วใครอยู่บ้านใกล้ๆคลองอะ
กรณ์จากแม่ชีค่ะก็เลยตั้งชื่อ
นี่อะไรอ่ะ
คลองเปรมอะ
หุ่นสองหุ่นนี้
ของ
เขาบอก
ว่าแม่ชี
เปรมเหรอ
ประมาณเอวอะ
ค่ะไปขอแก้บนนะคะ ก็แค่นำสบายมาห่มให้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วค่ะ
เอวอะ ฮะ ปิดยาวเลย
ความเชื่อเด็ดๆแบบนี้นะคะยังมีให้ชมอีกเยอะเลยค่ะใครสนใจ
โรงเรียนทุกโรงเรียนในกรุงเทพปิดยาวเลย
ปิดวันที่ 21
เนี่ย